สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม chimeraland นะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำคอมโบ พัดดาบใหญ่แล้วก็กระบองนะครับผม ก็ขอเซตก่อนนะครับ พินกับ เดี๋ยว พินกับปืนระเบิดไม่ได้ใช้นะครับผมก็จะมาเซตไว้เฉยนะครับ ให้มันเต็มช่องเฉยๆนะ เรามาดู skill กันดีกว่านะครับผมก็ดาบใหญ่นี่ใช้แค่ skill เดียวนะครับ เป็น skill กงจักรนะครับผมกงจักรสีทองนะ นี่ครับผมมีขายในร้านค้าเลย drop จาก NPC level 40 กับ 35 นะครับ ส่วนกระบองนี่ครับผม skill จิ้มนะครับ หาได้จาก NPC level 40 กับ 35 นะครับ หรือเลเวลสูงกว่านะครับผม มีขายในร้านค้าด้วยนะ อยู่ไหน เอานี่ครับผม นี่มีขายในร้านค้าด้วยนะครับ ส่วนพัดนะครับผม พัดก็ เดิมๆเลยครับผมจะสามารถใส่ skill เพิ่ม ไปก็ได้นะครับ จะใส่ skill อะไรก็เพิ่มไปก็ได้ก็แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ ส่วน skill หอกนะครับผมที่ผมไม่ได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับเผื่อหลายคนงงนะ เดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ เป็น skill ของดาบคู่นะครับ นี่ครับผมเป็น skill ของดาบคู่นะ ราคาถูกนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะ skill ดาบคู่ ค่อนข้างจะใช้ได้หลายแบบไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะ combo ยังไงนะ วันนี้เราก็อยู่กับทวี PVP นะครับผมเป็นหมีน้ำแข็งเลเวล50 นะครับ ตัวนี้ ฟาร์มไม่ได้ของนะฆ่าแล้วไม่ได้ของนะครับ ก็จะได้แต่เลเวลนะครับผมกระโดดลงไปนะครับ จะ combo ยกตัวเองให้ลอยขึ้นนะครับผมแล้วก็ โดดลงมานะครับ นี่ครับผมพัดเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับ พอ stack เต็มนะครับผม ไปสลับผิดนะ นี่ครับพอ stack เต็มนะครับ โดดขึ้นไปครับ เอาพอโดดขึ้นไปปุ๊บเปลี่ยนเป็นดาบใหญ่ครับ แล้วก็โดดลงมาครับ แต่อันนี้ตัวมันใหญ่เกินครับผมบางครั้งมันก็ไม่โดนนะ ถ้าแบบตัว มันลีบกว่านี้นิดนึงก็ อาจจะโดนง่ายๆนะครับ อันนี้คือ มันลำบากตรงนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าตัวมันใหญ่เกินไปมันก็จะแบบ hitbox มันเบี่ยงนะครับ hitbox ตัวละครบอสมันเบี่ยงนะ ครับ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับคอมโบนี้ ส่วนตอนนี้เซิร์ฟ110 ไม่ปกติสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า clan หลาย clan อาจจะแย่งแบบ <laughs> แย่งจิ้งจอกกันนะครับ ก็วันนี้ก็ไปเจอมานิดนึงครับผม ผมไปล่าบอสแล้วไปเจอ clan ของต่างชาตินะครับ เขาแบบว่าเขาเฝ้าจิ้งจอกนะครับ รอคนมาเปิดนะ แต่ผมมาครับผมมาปุ๊บเขาจำผมได้เขาเรียกลูกกิวมาแบบรุมผมเลยอะ เรียกมาประมาณ โอ้โห 7-8 คนน่ะ แค่จิ้งจอกตัวเดียวครับ ผมก็เลยแบบต้องยอมถอยนะ ไปเอาตัวอื่นดีกว่า รอดูก็เสียเวลาแล้วเปล่าๆนะครับผม เพราะว่าผมรอล่าจิ้งจอกตั้งแต่ตี 5นะครับ เผื่อจะทันครับ แต่ว่า กิลต่างชาติเขาก็ล่าเหมือนกันนะ ก็อาจจะชนกันบ้างเป็นบางครั้งนะครับ หมั่นไส้อาจจะเปิดหัวแดงใส่กันนะครับผม แต่สุดท้ายก็อย่าดีกว่านะครับ เพราะว่า เปิดหัวแดงใส่กันในทวีปที่ไม่ใช่ PVP ค่อนข้างที่จะแบบไม่คุ้มนะ มันเสียเวลานะครับ ผมขอซ่อมอาวุธก่อน มันเสียเวลาครับ สู้ดีเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผม ถ้าอยากฆ่าคนก็ไปทวีป PVP นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากลาดบอสจริงๆก็มากับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนฆ่าก็ได้ หรือว่าเราฆ่าก็ได้นะครับผม ยิงให้ตายไปเลยนะครับ ให้เลือดบอสรีนะ ถ้าจะดึงเลือดบอสนะครับ อันนี้คือวิธีแบบลาดบอสนะ แต่คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องที่ว่า คุณจะโดนจับนะครับผม ยกเว้นจะรอเวลาจนเวลาหมดนะ ก็เสียเวลาสักพักหนึ่ง แต่ว่าถ้าเพื่อนเราอยู่ก็ ทำ damage ไปก่อนนะครับ แนะนำให้คนที่มี damage เยอะที่สุดเป็นคน ลากบอสรีนะครับผม ตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ก็มาแนะนำคอมโบพัดนะครับ เผื่อมีใครสนใจหรือว่าเป็นแนวทางให้ใครครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน